กรุ๊ปไก่ กระตัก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 ตัก สวัสดีครับ Beatsway นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน Audio Chop นะครับ Audio Chop ก็คือการตัดเสียงต่างๆนะครับ ที่เป็น track เราจะเอาไฟล์พวกนั้นอะมา chop มาตัดนะครับ อาจจะตัดจนเกิดสิ่งใหม่ อาจจะตัดจนได้ movement ใหม่ๆนะครับ หรือบางครั้งเราอาจจะทำเพลงด้วย Audio โดยที่ไม่ต้องใช้ปลั๊กอินเลยก็ได้ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่โอเคนะครับ แล้วก็จำเป็นมากๆ สามารถทำให้เรามีลูกเล่นต่างๆ ในการทำเพลงได้นะครับไปเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู เดี๋ยวจะทำให้ดูแบบสดๆเลยแล้วกันว่าเอา sound มาจากที่ไหนทำยังไงบ้างนะครับสำหรับเครื่องดนตรีแรกนะครับ เราก็จะเอาเสียงกลองมานะครับ ซึ่งผมก็จะเอามาจาก Splice นะครับ Splice นะครับ เรา search เลย drum นะครับ เลือกมาสักอันหนึ่งที่เราชอบนะ โอ้เฟี้ยวจริงๆแค่อันนี้ก็เฟี้ยวนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาตัดให้เป็นเพลงของเรานะครับ โอเค เราลากมาแล้วนะครับ จะเป็นประมาณนี้ เสียงกลองเนี่ยที่เราได้ยินนะครับ ประกอบด้วยประมาณ 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ มี kick มี snare แล้วก็มี hi-hat นะทีนี้เราก็จะทำการ Audio Chop แล้วนะครับ ก็คือหาเลย kick ใช่ไหม kick ต่อไป hi-hat hi-hat ผมตัดไว้เลย ซูมเข้าไปนะครับ ยิ่งซูมเยอะยิ่งเห็นถึงรายละเอียดของมัน hi-hat เป็นสีเขียวนะ ต่อไป snare snare เราเป็นสีแดงก็ได้เราก็ chop มาง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เสร็จปุ๊บลองฟังเผื่อมีเสียงอะไรเพิ่มเติม นี่เป็นเสียงแบบ snare นะ เป็น snare แบบดอกแบบเล็กๆน้อยๆนะต่อไปสีน้ำเงินเพิ่มลูกเล่นนะครับ เป็นเสียงนี้ เป็นเสียงรัว snare แบบ Ghost Note ต่อไปเราก็จะสร้าง Audio Track ขึ้นมานะครับปั๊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 บสี่อันนะ อันแรกผมไปเลย kick อันที่สองไปเลย snare อันที่สาม hi hat อันที่สี่เราทำเป็น snare 2ก็ได้ เป็นการเรียงมันลงมาครับ นี่ได้ละปุ๊บเราลบ loop ไปเลยนะครับทีนี้เราลองมาเรียงกัน ตึง
One eternity later.
ได้แล้ว ได้แล้วเย่ ทีนี้นะครับ hi-hat มันดูนิ่งๆ แล้วก็ดาดๆเกินไปนะ เราจะมาใส่เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น delay เราจะให้ delay มันเด้งๆ เล็กๆ น้อยๆ อย่างเงี้ย ไปที่จัมป์นะครับ ปิงปอง เห็นไหมมันจะมีแบบ เสียงที่เด้งตามหลังมา มันก็จะทำให้รู้สึกว่าไม่นิ่งมาก ลองฟังพร้อมกัน เห็นปะ เปลี่ยนส่วนโน้ตด้วยเปลี่ยนเป็นสีก็ได้ โอเค สวย โอเค ตอนนี้เราได้แล้วนะจ๊ะ delay อาจจะเล่นนานไปหน่อย ปรับ feedback ปรับอะไร โอเคแค่นี้ก็พอนะครับ อ่ะ ตอนชิ้นต่อไปเอาอะไรดี เราลองเอาเบสมาดีกว่า เอา sound ที่มีอยู่แล้วดู สมมติอันนี้คือ loop ที่เขามีอยู่แล้วนะครับ เราไม่อยากซ้ำ เราอยากได้สิ่งใหม่ เราดึงมาฟังเล่นๆก่อน ถ้า loop ตอนนี้ด้วยความที่ Ableton มัน auto warp นะครับ ให้มันตรง BPM เราที่สุด ทีนี้เสียงมันจะหลอนๆ มันจะ กึกกักอะไรไม่รู้อะให้เราเปลี่ยนที่ซ้ายล่างนะครับ เปลี่ยนจาก beat ให้เป็น complex ก็ได้ มันก็จะไม่หลอนละ โอเค เราก็ผมก็จะตัดเบสครับ ตัดแต่งให้มันสวยงาม สมมติว่าผมทำเป็น อันนี้ อยากให้มันซ้ำๆเนาะ ตืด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 แล้วก็เอาเม็ดเล็กๆนี้ไปใส่ สักนิดหนึ่งเพิ่มความ groove นะครับ มันก็คือ จริงๆมันคือเสียงอะไรไปฟังกัน มันเป็นเสียงนิ้วนะ เราก็เพิ่ม detail เพิ่มอะไรให้มัน เห็นไหมมันเท่นะ เนี่ย อันนี้ก็คือหลังจากที่เรา chop มันมาแล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปนะอ่ะ จาก original ที่เป็น loop ของเขานะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองฟังพร้อมกับกลองดู ประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อไปอะไรดี เสียงคอร์ดแล้วกัน E เป็นโนนะครับ E เป็นโนที่ผมชอบ ผมจะชอบใช้ Rhodes นะ RHODE อันนี้น่าจะได้อยู่นะ ที่เนี้ย เราชอบอะไรมาก็จริงที่เนี้ยสิ่งที่เรานอกจากที่เราจะตัดเราก็ต้องมาเทียบเสียงด้วยว่าเขาสามารถเล่นไปในคีย์เดียวกันได้ไหมนะครับ ไม่จำเป็นถึงจะต้อง fix ว่าเป็น major minor อะไรอย่างเงี้ยคือ major minor มันสามารถที่จะเป็นคอร์ดร่วมกันได้นะครับ เป็นคีย์ร่วมกันได้ จริงๆ อยากให้ใช้หูมากกว่าแล้วลอง pitch ไปเรื่อยๆว่ามันเข้ากันหรือไม่นะครับ แต่ส่วนมากมันจะเข้ากัน ผมลากอันนี้ไป นี่เราได้สอนวิธีการ warp ด้วยนะครับ การ warp ของ Ableton อันเนี้ยมันจะ auto warp ให้เรา บางทีมันก็ไม่ตรงนะ คอมพิวเตอร์ก็คือคอมพิวเตอร์เนาะ เราสามารถมาปรับได้นะครับ ยิ่งถ้าเป็นคอร์ดง่ายๆเลยอ่ะ ผมให้ทุกคนดู ทุกๆหัวเสียงที่มีการ attack เข้ามานะครับ Ableton ก็จะทำการ ล็อกหมุดตรงนี้ไว้ให้นะ grid ล็อก grid ตรงนี้ไว้ให้ เราสามารถเลื่อนได้ก็คือทำการคลิก double click นะครับ แล้วก็เลื่อน นี่เลย แล้วก็ฟังกับ knob เราทำให้เราได้จังหวะใหม่ได้เลย นี่น่าจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ต้องกลับเป็น1นี่รู้สึกว่าจังหวะนี้น่าจะขึ้นตรงนี้ เสียงหลอนๆไม่เป็นไร ผมเอาครึ่งเดียวพอละ ข้างหลังลบไปนะอันนี้ยืดไปหน่อย อันนี้ที่เราได้มาเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ เวลามัน auto warp ปุ๊บเสียงมันจะหลอนใช่ไหมก็เหมือนเดิมครับ มุมซ้ายล่างให้เราเปลี่ยนจาก beat เป็น complex จากที่หลอนเมื่อกี้ก็จะไม่หลอนละ เห็นไหมเมื่อกี้มันมีกึกกึกแต่ตอนนี้ไม่มีละ ลองเอาไปฟังกับเบสก่อน ตอนนี้มันคนละคีย์นะ ที่เราวิธีเทียบคีย์ ง่ายมากๆนะครับ ใช้สมาธิใช้หูฟังดีๆ เราคลิกตรง Audio ตรงนี้นะครับ แล้วมุมซ้ายล่าง นะมันจะมีคำว่า pitch อยู่ วิธีทำก็คือ กดลูกศรขึ้นลงแค่นั้นเอง แล้วก็เทียบไปเรื่อยๆอ่ะผมจะลองลดลงมาก่อน ตอนนี้เป็น-1นะ ลองฟัง ฟังเทียบกับเบส เบสดังๆหน่อย โอ้ยังไงเห็นไหมมันยังไงมันก็ไม่เข้ามันก็ฟังไม่ได้ฟังยากขนาดนั้นนะครับ-2ก็ยังไม่เข้า ไม่ใช่ ถ้าเราลงมาเยอะเกินไปแล้วยังไม่เข้าสักทีอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปลี่ยนไปทางข้างบนแทน ถ้าเรา pitch เสียงมันเยอะเกินไปบางทีคุณภาพมันไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะไม่ว่าจะขึ้นหรือ ต่ำลงหรือสูงขึ้นให้เราเฉลี่ยถั่วๆเอาให้มันดูดีที่สุดให้ค่าเลขที่โดนเปลี่ยนน้อยที่สุดนะครับ-7โอเค ทีนี้ผม มาที่ complex เหมือนเดิม +7แล้วมันสูงไปเราสามารถ ที่จะเปลี่ยนมันจาก octave ข้างบนมา octave ข้างล่างได้นะครับ1 octave สามารถคิดได้นะครับโดยอยู่ที่เลข12เนาะถ้าสมมติว่า0ก็คือปกติบวก12ก็คือ octave สูงลบ12ก็คือ octave ล่างนะครับซึ่งตอนนี้เราเป็นบวก7อยู่แล้วผมรู้สึกว่ามันสูงเกินไปผมจะทำให้มันเล่น octave ล่างนะครับโดยการที่เราคิดเราก็ผมก็จะกดลูกศรลงนะให้ pitch มาลงเราจะกด ลงไปข้างล่างทั้งหมด12ครั้งเหมือนที่ผมบอกนะลบ12ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เป็นลบ5นะครับลองฟังดู เฟียวทีนี้เราจะ chop อันนี้มาแทรกๆไปเรื่อยดูก่อน อันนี้เดี๋ยว ผมตัดหัวให้เล่น2รอบ เป็นตื้อตื้อตื้อ แล้วก็ขอย้ำไปรอบหนึ่งตื้อตื้อ เราสามารถแต่งได้นะครับ fade out แล้วก็ fade in สั้นเล็กน้อยสวยงาม ทีนี้ผม Copy ให้เป็น loop เต็มก่อนนะครับ เพราะว่า movement ของคอร์ดมันเยอะขึ้น ไป ผมสามารถคุมเท่าที่ผมต้องการนะ หัวต้องตรงท้ายต้องครบนะครับ แล้วให้เรากด duplicate นะครับ ก็คือกด Command D หรือใน Windows กด Ctrl D นะครับ นี่มันก็จะไปทั้งแผงนะ ตามที่เราคุมมัน เราไปฟัง movement เต็มมัน เนี่ย เราจะเอาเป็น ตืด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  แค่นี้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว เล่นคีย์บอร์ดซะหน่อย ต่อไปอ่ะเพิ่มอีกสักชิ้นนะครับ ชิ้นสุดท้ายไปเป็นกีตาร์ไปกีตาร์ไปเลยดีฟัง เรา search funk ไปก่อนนะครับ แล้วก็มากดหัวข้อตรงนี้เป็นกีตาร์ก็ได้ อยากได้กีตาร์ฟังมาสับๆ เนี่ยง่ายดี ไป ทีนี้ปุ๊บเลือกมานะครับ ปั๊บเราต้อง pitch เสียงให้มันตรงก่อน อย่าลืมอย่าลืมนะครับ เสียงหลอน เสียงหลอน เสียงมันหลอน เปลี่ยนจาก beat เป็น complex ครับ ไป ต่อไปเราจะ pitch นะ ผมกดลูกศรขึ้นลง ต้องมากดที่ตุ่ม pitch นี้ก่อนนะ อยากได้ octave บนน่ะ มันต่ำไป บวก 12 นะครับ ผมกดลูกศรขึ้น 12 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 กลายเป็นลบ7ทีนี้ complex เฉยๆ เสียงไม่เท่ครับ ให้เรามาใช้ Complex Pro นะครับ เสียงมันก็จะคืนเสียงกีตาร์ที่ feel เดิมๆ พยายามคืนให้นะครับ สิ่งที่ต่างจาก Complex กับ Complex Pro เนี่ย อาจจะอธิบายเป็นทฤษฎีให้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเอาซะว่าอันดับแรกเราเลือก Complex ก่อน ถ้า Complex มันเกินเยียวยาให้เลือก Complex Pro นะครับ Complex Pro จะค่อนข้างที่จะคืนทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติขึ้น แต่ว่าอาจจะไปลดทอนคุณภาพเสียงลงนิดหนึ่งนะครับบาง Complex Pro ลองฟังดู เห็นไหมมันก็ยังฟังเป็นกีตาร์แต่เนี่ย Complex มันเกินเยียวยา ลองฟังดู มันรู้อะว่าถูกเปลี่ยนแปลงมา เห็นไหมมันบี้บี้ คุณภาพเสียงมันหนากว่าแต่ว่ามันบี้ๆนะครับ ก็คือเราก็เลือก Compact Pro นั่นแหละก็คือเคสนี้แม่งหนัก นะครับ ก็เลือกมา มันก็ยังคืนความเป็นกีตาร์ให้ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยลายกีตาร์แบบเนี้ยมันไม่ใช่เมโลดี้หลักเนาะมันจะเป็นแบบ accessory ของเพลงเนี่ย ถ้าคุณภาพเสียงประมาณเนี่ยผมยอมให้ได้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเปิดทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นแค่ ส่วนประกอบที่สวยงามไปเฉยลองฟังดู เห็นไหม แล้ว edit ซะหน่อยให้มันเล้าๆ อยากให้มันซ้ำๆมากกว่าผมตัดตรงนี้นะครับcopy ไป ตืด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  ตืดตืดตืด อันเนี้ยผมว่าเล้ากว่าแต่ว่าถ้ามันเป็นอันเดิมเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันเป็นระเบียบไปมันเหมือนแบบ มันนิ่งไปแต่อันเนี้ยมันมีการหยุดเพิ่มเติมเข้ามาตะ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  ผม copy ชอบอันนี้ไปแปะอันนี้นิดนึง ไม่อยากให้มันปิดนิ่งๆ ไม่เท่เนี่ยไม่เท่เราก็หยุดได้นะครับ ผมรู้สึกว่าเท่ละผมจะเอาเครื่องเดียวนั่นแหละแล้วผมก็ Command D หรือ Ctrl D ใน Windows นะครับเป็นการ Duplicate มันไปลองฟังเต็มๆกันดูนะครับ คูบไก่ กระตัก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 ตักตะกัวปัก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  ประมาณนี้นะครับในทำให้เราทำเพลงได้ไม่มีข้อจำกัดเลยไม่ต้องใช้ plugin ใช้ Audio อย่างเดียวก็ได้ถ้าใครไม่ชอบใช้ loop ก็สามารถเอาไปประยุกต์ Edit Loop ได้นะครับเนี่ยมันเป็นเทคนิคต่างๆนะครับก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับผมเชื่อว่าไอ้วิธีเนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับแล้วก็มันทำให้เราได้สิ่งใหม่ต่างๆนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ plugin หรือว่า plugin ที่มีไม่เพียงพออย่างเงี้ยวิธีนี้ดีเลยนะครับแล้วก็จริงๆถ้าไม่คิดอะไรมาก sound จาก Splice มันก็สามารถเอามาเรียงเป็น beat เป็นดนตรีได้แหละคร่าวๆนะครับก็แล้วแต่ความสบายใจของคนแต่ผมแค่รู้สึกว่า เราเอา sound จาก Splice มาก็ปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น free royalty เนาะซึ่งถ้าเราเอามา edit อีกอย่างเงี้ยมันก็จะล้ำขึ้น มันก็จะครีเอทีฟมากขึ้นนะครับ มีหลาย ๆ กรณีหลาย ๆ เพลงนะครับ ที่ผมทำให้ลูกค้าหรือบางคนอย่างเงี้ย ด้วยขอบเขตของมันด้วย ข้อจำกัดอะไรต่าง ๆ เนี่ย มีบางเพลงบอกตรงๆว่ามีบางเพลงที่เป็นการ chop จาก audio นู่นนี่นั่นหมดเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ผิดกฎหมายหรือลิขสิทธิ์ใด ๆ นะ ที่เราเอามาถูกต้องทั้งหมดนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Audio Chop นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับ เดี๋ยวก็จะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามพวกเรา Beatsway ด้วยนะครับ ก็วิวของคุณคือกำลังใจของเรานะ มาช่วยกันดูนะ เพราะว่าสอนเรารู้สึกว่าการทำคลิปสอนมัน ใช้กำลังใจเยอะเหมือนกันนะครับ ก็มาดูมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Beatsway ด้วยนะครับ Beatsway เรามีเพจ มี IG แล้วก็เราก็มีหน้าร้านด้วยนะครับ เรามีห้องอัดนะครับ เราอยู่ที่โชคชัย 4 นะครับ ซอย 28 ก็คือเขตลาดพร้าวนั่นแหละ ใครที่อยากใช้บริการ อยากมาเจอกัน อยากมาปรึกษาก็มาได้นะครับ เพราะในร้านเราก็มีร้านกาแฟเป็นครอ BKK ด้วยนะครับ ที่ทำเพื่อรองรับ commu ของ Beatsway เนาะ ก็ใครที่สนใจหรือใช้บริการต่างๆนะครับ ก็ติดต่อมาได้ แล้วก็แชร์คลิปด้วยนะ ให้เพื่อนดูนะครับ ให้รู้กันเยอะๆจะได้ทำเพลงสนุกๆนะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆอยู่ใต้ description หมดเลยนะครับ ใครอยากติดต่อทำอะไรมีหมดนะครับ Beatsway พร้อมให้บริการทุกอย่าง everything jingle bell ทำได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเสียงนะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวก็จะมาอย่างสม่ำเสมอนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ปุ้งกระตัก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 ตักกระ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 ตักตัก